สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมจะพาไปชมในส่วนของรถคอกกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะไมล์หลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะ แต่งมาให้รอบคันไม่ว่าจะเป็นแม็กคู่หน้านะคะ หรือว่าพร้อมบรรทุกนะคะ มาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ และที่สำคัญคันนี้มาในราคาสุดพิเศษนะคะ เพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้คอกได้แต่งครบแบบนี้ จะสวยถูกใจขนาดไหนไปชมกันเลย มาชมในส่วนของรอบๆคันกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ เป็นเครื่องใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ใครที่แบบอยากได้รถบรรทุกนะคะ เป็นเครื่องใหญ่ๆ เครื่อง สามพัน แบบนี้จัดไปคันนี้มาพร้อมราคาพิเศษด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ เราก็จัดมาในส่วนของล้อแม็กคู่หน้ามาให้นะคะ แต่งมาให้พร้อมนะคะ สายซิ่งนะคะ ได้ไปเลยนะคะ พร้อมบรรทุกแล้วก็พร้อมซิ่งได้อีกด้วยนะคะ ยางก็เป็นยางใหม่แกะกล่องนะคะ เราจัดยางใหม่มาให้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะดูได้เลยเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ อ่ะรั้วนะคะรั้วของเรานะคะ ความสูงหนึ่งเมตรแปดนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ เป็น คอกแป๊บน้ำเงินนะคะคอกตัวนี้นะคะ มาดูในส่วนของล้อด้านหลังกันบ้าง ล้อด้านหลังนะคะ เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลย เป็นยางใหม่นะคะ ยางใหม่เลยนะคะ มาพร้อมกับล้อบรรทุกนะคะ พร้อมบรรทุกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถัดมา มาดูด้านหลังนะคะ เราก็แต่งมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหล็กดามท้ายหลบป้ายนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ มาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้ก็มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะคะ เดิมๆนะคะ มาชมภายในกันบ้างนะคะสำหรับ Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว S นะคะ ตัว S ตัวนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังออกสีเทาๆนะคะ ภายในก็บอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนะคะ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ คันนี้ก็ไม่นะคะ ไม่น้อยนะคะ วิ่งใช้งานไม่เยอะ ประมาณ เก้าหมื่น กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเสียงก็เล่นได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ ยู เอส บี ต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องของเรานะคะ จัดไปเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยแกะเคยแงะแต่อย่างใดนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานนะคะ ของเรารับประกันเครื่องยนต์แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆสามารถตรวจสอบได้นะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ของเราก็กลมทุกจุดนะคะ ดูรายละเอียดง่าย ๆนะคะ ว่าห้องเครื่องเดิมหรือเปล่าดูการแต้มสีนะคะของเราก็ มีมาครบนะคะ แต้มสีจากโรงงานนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรเดือน เจ็ด นะคะ จองแค่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นนะคะ รับส่วนลดทันที สามพัน บาทนะคะ บอกเลยว่ารีบเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ รีบโทรมานะคะ บ๊ายบาย